ภาคประชาสังคมของที่เชียงใหม่เขาคิดกันขึ้นนะคะ เนื่องจากมีกระแสเรียกร้องให้จัดการการปกครองท้องถิ่นแบบกระจายอำนาจมากขึ้น
ค่ะ
ยกเลิกการปกครองส่วนภูมิภาคอะสำหรับคนที่ไม่เข้าใจการปกครองส่วนภูมิภาคคืออะไร
อืม
การปกครองส่วนภูมิภาคก็คือลำดับชั้นในกระทรวงมหาดไทยค่ะก็มีผู้ว่ามีนายอำเภอมี
อืม ค่ะ
กำนันมีผู้ใหญ่บ้านมีปลัดอำเภออันนี้เรียกว่าการปกครองส่วนภูมิภาค
ปลัด ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้มันก็ทับซ้อนกันอยู่ถึงสามชุดด้วยกันเรื่องการปกครองส่วนท้องถิ่นของไทยก็คือมีการปกครองส่วนภูมิภาคอันหนึ่งมีอบจอีกมีเทศบาลอีกมีอบตอีก
ค่ะ อืม อืม
ก็ไม่รู้ว่าทำงานกันยังไงนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะให้ยกเลิกการปกครองส่วนภูมิภาคแล้วก็ให้มีการกระจายอำนาจลงสู่ท้องถิ่นอย่างเต็มรูปแบบก็
ค่ะ
ค่ะ
เลยนำเสนอเป็นโมเดลค่ะ ขึ้นมามีหลักการที่น่าสนใจดังนี้ก็คือหนึ่งให้จัดตั้งการปกครองเชียงใหม่มหานครเป็นราชการบริหารส่วนท้องถิ่น
อืม อืม
ก็หมายความว่าไม่มีภูมิภาคแล้วนะคะ
ค่ะ
สองแบ่งพื้นที่การปกครองเป็นเขตและแขวง
อืม
ส่วนการปกครองที่เคยเรียกว่าอำเภอให้เปลี่ยนเป็นเขตตำบลให้เรียกว่าแขวง
อืม ค่ะ ค่ะ
สามมีสภาเชียงใหม่มหานครมีสมาชิกสภาเชียงใหม่มหานครมาจากการเลือกตั้ง จำนวนของสมาชิกสภาเชียงใหม่มหานครขึ้นอยู่กับจำนวนเขตเลือกตั้งที่กำหนดโดยจำนวนราษฎรประมาณ หนึ่งแสน คนตามทะเบียนราษฎร
ค่ะ
ทำหน้าที่พิจารณาข้อบัญญัติของเชียงใหม่มหานครและตรวจสอบผู้ว่าราชการเชียงใหม่
อู
มหานครอันนี้น่าตื่นเต้นสี่
้ ค่ะ ตื่นเต้นมากค่ะ
ให้ผู้ว่าราชการเชียงใหม่มหานครมาจากการเลือกตั้งของราษฎร
อา
ทำหน้าที่บริหารงานของเมืองเชียงใหม่โดยตรง
ค่ะ
ห้าถ้าหากมีการทำงานของผู้ว่าราชการเชียงใหม่มหานครขัดแย้งกับสภาเชียงใหม่มหานครผู้ว่าราชการเชียงใหม่มหานครอาจยื่นข้อเสนอให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยยุบสภาเชียงใหม่มหานครเพื่อให้มีการเลือกตั้งใหม่
โอ
ส้มาชิกสภาเชียงใหม่มหานครจำนวนสองในห้าอาจยื่นญัตติขอให้เปิดอภิปรายทั่วไปให้ผู้ว่าเชียงใหม่มหานครแถลงข้อเท็จจริงหรือความคิดเห็นได้
อ
โอ้โฮ
มีการถ่วงดุลกันแบบ
ืมถ่วงดุล
ค่ะ
นี้
อำนาจค่ะ
หกให้มีสมาชิกสภาเขตอย่างน้อยเขตละเจ็ดคนมาจากการเลือกตั้ง
อืม
ข้อเจ็ดข้อบัญญัติของเชียงใหม่มหานครมาจากผู้ว่าราชการเชียงใหม่มหานครหรือราษฎรเข้าชื่อการเสนอให้สภาเชียงใหม่พิจารณา
ค่ะ
แปดเชียงใหม่มหานครเป็นผู้จัดเก็บภาษีบำรุงท้องที่ภาษีโรงเรือนและที่ดินภาษีป้ายอากรการฆ่าสัตว์เชียงใหม่มหานครอาจเก็บภาษีอากรและค่าธรรมเนียมเพิ่มได้ไม่เกินร้อยละสิบเชียงใหม่มหานครอาจเก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม อีกหนึ่งในเก้าของประมวลรัษฎากร
อืมอืม
เก้ายกเลิกการปกครองในระบบองค์การบริหารส่วนจังหวัดและเทศบาลสิบให้กำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลยังมีอยู่ต่อไปโดยขึ้นตรงต่อผู้อำนวยการเขตและผู้ว่าราชการเชียงใหม่มหานครนี้เป็นหลักการ
โอ้โฮ นี่เป็นพรบที่ก้าวหน้า
คร่าว
ม
มากเลยนะ
ๆอ่ะ
าก
คะ
ตื่นเต้น
นะ
อืม
ไหมตื่น
คะ
ตื่นเต้น
เต้นนะสาวเชียงใหม่อย่างแขกก็ตื่นเต้น
อืม ก็คือจริงๆแล้วก็คือเป็นโมเดลที่ใช้อยู่กับกรุงเทพมหานคร แต่ว่าอาจคงจะมีในรายละเอียดบางส่วนที่แตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะ
ค่ะ
แขกว่าก้าวหน้ามากตรงเรื่องสภาเนี่ยค่ะ
อืมก้าวหน้ากว่าด้วยนะ อืม
ค่ะ
อาจารย์เฟ
อืม
ค่ะ
ทีนี้พี่เบียร์ค่ะทำไมเขาถึงอยากให้ ทำเหตุผล
เหตุผลใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ไหมคะ
เห็นว่าเหตุผลหลักใหญ่ๆเนี่ยเป็นเพราะว่าการจัดเก็บภาษีในปีที่แล้ว เออไม่ใช่ค่ะ สองปีที่แล้วสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะคะ
ห้า ห้าสาม ค่ะ
เชียงใหม่เสียภาษีให้กับรัฐประมาณแสนล้านบาท
อืม
แล้วได้รับคืนมาให้ท้องถิ่นเชียงใหม่บริหารจัดการตนเอง สี่หมื่น ล้านบาท
ค่ะหายไปประมาณหกหมื่นล้านบาท
ค่ะ
หกหมื่น ล้านบาท
ที่เข้าไปส่วนกลาง
คือน้อยกว่าครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
อืม
ก็คือจริงๆแล้วตามรัฐธรรมนูญเนี่ยนะคะจะกำหนดว่า <coughs> ท้องถิ่นเนี่ยจะได้รับการสนับสนุนงบประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
จากภาษีที่จัดเก็บได้ทั้งหมด
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าจำนวน สี่หมื่น ล้านบาทเนี่ยเป็นเพียงแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
อืม
อืม
นะคะซึ่งเรื่องภาษีก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่ทีนี้แขกมองว่าเรื่องนี้ควรจะต้องผลักดันไม่ใช่เฉพาะเชียงใหม่แต่ถ้าเชียงใหม่ทำได้สำเร็จจริงๆ
ค่ะ อืม
ซึ่งก็
ลุ้นให้ได้สำเร็จนะ
หลุด
ค่ะ
แต่แขกคิดว่า
จะจะมีความเป็นไปได้ไหมคะที่จะสำเร็จ
แขกมองว่าอย่างนี้ค่ะแขกมองว่าเรื่องการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าการกระจายอำนาจลงสู่ท้องถิ่น
ค่ะ
decentralization เนี่ยแยกไม่ออกจาก democratization
อืมกระบวนการทำให้เป็นประชาธิปไตยค่ะ
ค่ะ ของภาพรวมของของทั้งทั้งประเทศแต่แขกคิดว่าอุปสรรคของการกระจายอำนาจลงสู่ท้องถิ่นตามโมเดลของพระราชบัญญัติเชียงใหม่จัดการตัวเองหรือว่าเชียงใหม่มหานครเนี่ยนะคะ
อืม
อืม
จะถูกขัดขวางจากวาทกรรมที่สำคัญก็คือว่าจะเป็นสาธารณรัฐหรือเปล่า
อืม
อืม
นี่จะเป็นการแบ่งแยกดินแดนหรือเปล่านี่จะเป็นการแบ่งแยกการปกครองหรือเปล่า
ค่ะ
จะทำให้เสียความสามัคคีหรือเปล่า
ค่ะ แต่ถ้ากรุงเทพทำได้ทำไมเมืองอื่นทำไม่ได้ล่ะคะ
ค่ะ ไม่ใช่แต่กรุงเทพที่ทำได้นะคะเรามีสองเมืองก็คือ
อืม พัทยค่ะภูเก็ต
พัทยา
พัทยา
ค่ะ
ภูเก็ต
กรุงเทพภูเก็ตสามเมืองใช่
ค่ะ
ค่ะ
ไหมคะ
ค่ะ
ประเด็นของการกระจายอำนาจลงสู่ท้องถิ่นเนี่ย
อืม
หลักการมันง่ายมากเลยอาจารย์เฟย์เหมือนที่เราเคยพูดกันไปหลายครั้งแล้วในรายการนี้ก็คือว่าถ้าคุณคิดว่าคุณอยากได้รัฐบาลที่โปร่งใส
ค่ะ
ค่ะ
ถ่วงดุลอำนาจได้ตรวจสอบได้คุณต้องทำรัฐบาลให้เล็กที่สุด
อืม
เพราะยิ่งเล็กเท่าไหร่คุณก็จะยิ่งลงไปตรวจสอบได้มากเท่านั้นเพราะฉะนั้นเขาก็จะเรียกร้องให้รัฐบาลกลางเนี่ยในโมเดลของพระราชบัญญัติเชียงใหม่มหานครก็จะเรียกร้องว่ารัฐบาลกลางรับผิดชอบแค่เรื่องการคลังการทหาร
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
การศาล
อืม
เรื่องใหญ่ๆ
นะคะ เรื่องใหญ่ๆ
ค่ะ
ส่วนเรื่องอื่นเนี่ยแทนที่คุณจะเอาเรื่องน้ำท่วมเรื่องอะไรต่อมีอะไรทุกเรื่องเนี่ยมากระจุกไว้ที่
รัฐบาลกลาง
ทำเนียบอะ
อืม
อืม
คนชาวนาขายข้าวไม่ได้ก็ไปทำเนียบคนลำปางขายสับปะรดไม่ได้ก็ขนสับปะรดมาทิ้งหน้าทำเนียบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คุณก็ปล่อยสิปล่อยคืนอำนาจนั้นแล้วให้แต่ละท้องถิ่นเนี่ยมีสภาเป็นของตัวเอง
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดของตัวเองเขาจะจัดการเรื่องระบบการขนส่งมวลชนของเขายังไงเขาจะจัดการเรื่องน้ำเขาจะจัดการเรื่องป่าเขาจะจัดการเรื่องทรัพยากรเขาจะจัดการเรื่องข้าวเรื่องสับปะรดเรื่องยางพารา
ค่ะ
ซึ่งเขาอาจจะรู้ดีมากกว่าเราคนกลาง
แล้วในสภาเล็กๆในสภาที่เล็กลงอ่ะพี่เบียร์การตรวจสอบก็ง่ายขึ้น
ค่ะ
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 การเลือกตั้งเราก็รู้สันดานนักการเมืองง่ายขึ้นเพราะว่าคนอยู่ในท้องถิ่นด้วยกันเอง
อืม ค่ะ
ค่ะ
อันนี้แขกคิดว่าใช้ common sense ง่ายๆแขกรู้สึกว่าพอคุณทำทุกอย่างให้มันเล็กลงการตรวจสอบถ่วงดุลอำนาจความโปร่งใส เรื่องการคอร์รัปชัน
ค่ะ
ก็จะตรวจสอบได้ง่ายมากขึ้น
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวเรื่องแบบจะเป็นสาธารณรัฐหรือเปล่าจะเป็นการแบ่งแยกดินแดนหรือเปล่าเพราะว่าการปกครองแบบนี้นะคะประเทศก็ทำแล้วก็ออกมาดีเช่นญี่ปุ่นก็แต่ละ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เทศบาลก็รับผิดชอบไปมี
อืม
อืม
รัฐบาลเป็นของตัวเอง
ค่ะ
เยอรมัน
ค่ะ
แต่ละแขวงแต่ละแขวงก็มีรัฐบาลมีรัฐสภาของตัวเอง
อืม
ถ้าเชียงใหม่มหานครทำสำเร็จเชียงใหม่ก็มีรัฐสภาของตัวเอง
อืม
ก็รับผิดชอบปัญหาของตัวเองไปใครจะขุดลอกน้ำปิงใครจะดูดทรายเรื่องก็ไม่ต้องมาที่
อืม
ถนนราชดำเนินมาทำไม
ค่ะ
ไกลกันซะขนาดนั้น
และอีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นการสนับสนุนให้ประชาชนในท้องถิ่นเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมได้อย่างชัดเจนแล้วก็อย่างแข่งขันมากอย่างเช่นส่วนร่วมในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติเรื่องการท่องเที่ยว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เรื่องการศึกษาคุณสามารถดีไซน์ใช่ไหมคะหลักสูตรการศึกษาที่ตอบสนองความต้องการของท้องถิ่นได้จริงๆ
ค่ะ
แล้วเนี่ยเนี่ยโคตรจะเป็นแบบว่าประชาธิปไตยเลยคือแบบว่าต้องใช้คำนี้แบบ
โคตร
ค่ะ
ว่าชาวบ้านคือมันเป็นสิ่งที่เป็นเออมันเป็นสิ่งที่เป็นประชาธิปไตยมากที่สุด
แหมมันไม่ถึงใจใช่ไหม ค่ะ
และอันนี้แหละคือการ empower คือการให้ให้อำนาจให้สร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนแล้วก็กับประชากรจริงๆแต่คราวนี้เฟยกับตั้งคำถามค่ะพี่เบียร์พี่แขกว่ามันมันไม่มีวาทกรรมที่จะขัดขวางพรบนี้ด้วยการบอกว่าคนยังไม่พร้อมหรอกคล้ายๆกับที่เราพูดในเรื่องของรัฐธรรมนูญในระดับประเทศอะ
ค่ะ อืม ค่ะ
นี่ไงอาจารย์ชำนาญ
มีไหม อืม
คุณชำนาญจันเรืองซึ่งเป็นนักวิชานักวิชาการอิสระพูดถึงมายาคติและข้อสงสัยในการยกเลิกราชการส่วนภูมิภาค
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็จะมีมาอย่างนี้หนึ่งเป็นการแบ่งแยกรัฐ
อา
ซึ่งไม่จริงเพราะแม้จะไม่มีราชการส่วนภูมิภาครัฐยังคงเป็นรัฐเดี่ยวเหมือนญี่ปุ่น
ค่ะ
และยังมีสถาบันกษัตริย์เป็นประมุขเช่นเดียวกับไทย
ค่ะ
ท้องถิ่นจะไม่ทำสี่เรื่องทหารต่างประเทศเงินตราศาลเพราะฉะนั้นไม่
ค่ะ
อืม
ต้องห่วงสองกระทบต่อความมั่นคงไหมไม่จริงเพราะแม้แต่เกาหลีใต้ซึ่งไม่มีราชการส่วนภูมิภาคและยังอยู่ในสภาวะประกาศสงครามกับเกาหลีเหนือก็สามารถ
อืม
ค่ะ
ทำได้นะคะสามรายได้ท้องถิ่นยังไม่เพียงพอก็แน่นอนเพราะว่าปัจจุบันนี้เปิดโอกาสให้ท้องถิ่นเก็บภาษีได้จิ๊บจอยเช่นภาษี
ค่ะ
อืม
ป้ายภาษีบำรุงท้องที่แล้วจะเอารายได้ที่ไหนมาเพียงพอถ้าเกิดให้เขาเป็นหน่วยการหน่วยการปกครองท้องถิ่นจริงๆเขาก็จะเก็บภาษีได้พอซึ่งเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ไม่จริง
ค่ะ
ค่ะ
สี่อบจอบตเทศบาลจะมีอยู่หรือไม่ในร่างพระราชบัญญัตินี้กำหนดให้มีการปกครองท้องถิ่นในสองระดับคือระดับเป็นเชียงใหม่มหานครระดับล่างเป็นเทศบาล
อืม
นะคะก็จะไม่ทับซ้อนกันละ
ค่ะ
สี่จะเอาข้าราชการส่วนภูมิภาคไปไว้ที่ไหน ในอำเภอยังมีอยู่หรือไม่ผู้ว่าราชการจังหวัดจะมาจากการเลือกตั้งมีวาระสี่ปีผู้ว่าราชการจังหวัดเดิมและข้าราชการส่วนภูมิภาคมีทางเลือกว่าจะกลับไปสังกัดกระทรวงทบวงกรมที่ส่วนกลางหรือเลือกจะอยู่ในพื้นที่เดิมก็สังกัดเชียงใหม่มหานครกลายโอนจากข้าราชการส่วนภูมิภาคมาเป็นข้าราชการส่วนท้องถิ่นส่วนในอำเภอที่มาจากการแต่งตั้งจากกรมการปกครองก็จะหมดไปมีผู้อำนวยการเขตซึ่งเป็นข้าราชการสังกัดเชียงใหม่มหานครทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงาน
ค่ะ
ข้อหกเขตพื้นที่อำเภอตำบลหมู่บ้านจะหายไปไม่จริงเขตการปกครองยังเหมือนเดิมเพียงแต่เปลี่ยนชื่อเป็นเขตและแขวงแทน
ค่ะ
อืม
เจ็ดกำนันผู้ใหญ่บ้านยังคงมีอยู่หรือไม่ถ้ายังมีมีอยู่ในบทบาทอะไรคำตอบก็คือยังคงมีอยู่เหมือนในกรุงเทพมหานครแต่ให้บทบาทในแต่บทบาทในด้านการพัฒนาจะหมดไปเพราะเป็นหน้าที่ของท้องถิ่นซึ่งมีงบประมาณเป็นของตนเอง ส่วนกำนันผู้ใหญ่บ้านจะมีบทบาทเพิ่มขึ้นในด้านความการรักษาความสงบเรียบร้อยในฐานะที่เป็นหัวหน้าฝ่ายรักษาความสงบเรียบร้อยของตำบลและหมู่บ้านตามกรณีมีอำนาจจับกุมคุมคุมขังตามกำหนดประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาข้อแปดประชาชนยังไม่พร้อมยังมีการศึกษาที่ ดีไม่พอไม่จริง
อืมอันนี้คือคำถามดิฉัน <laughs>
<laughs> ไม่จริงเพราะคำกล่าวที่ว่าประชาชนเป็นอย่างไรผู้แทนเป็นอย่างนั้นจะเห็นได้จากผู้แทนของคนกรุงเทพยังชกต่อยกันในสภา
อืม
แต่ผู้แทนของคนจังหวัดอื่นยังไม่ปรากฏ
อุ๊ย อุ๊ยเถียงไม่ได้ <chuckles>
อื ม
เพราะฉะนั้นการศึกษาไม่ได้วัดอะไรนะคะเ
ค่ะ
ค่ะ
ก้านักเลงครองเมืองก็ไม่จริงตัวอย่างผู้ว่าราชการกรุงเทพแต่ละคนก็ไม่เห็นขี้เหร่สักคนหนึ่งแม้ว่าจะมีคนขี้เหร่สมัครแต่ก็ไม่เคยได้รับการเลือกตั้งนะคะ
อืมแต่ถ้าเกิดว่าท้องถิ่นเขาจะเลือกคนขี้เหร่มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาไหมคะ
ค่ะ
ก็
ถ้าเรายอมรับในความเป็นมนุษย์ของแต่ละคนแล้วก็การตัด่สินใจของตัวเอง
ใช และในเมื่อหน่วยเขาเล็กๆอ่ะอ่ะเลือกมาแล้วไม่
อืม อืม
work สี่ปี
เมื่อ ก็
ค่ะใช
เขาก็ไป่
เอาออกค่ะ
อืม
นะคะ
ก็ไฟก็ไม่เคยเข้าใจว่าทำไมตอนนี้ผู้ว่าต้องส่งมาจากมหาดไทยส่วนกลาง
แล้วจะไปรู้เรื่องอะไรในท้องถิ่น
ทั้งๆที่มาปกครอง นี่คือวิธีการคิดแบบอาณานิคมอะ
อืม ค่ะ
ส่งมาจากส่วนกลางแล้วไปปกครองคนที่แบบด้อยกว่าพวกแบบว่าบาบาเรียนทั้งหลายอะค่ะ
เนาะ เดี๋ยวนะอีกสี่ข้อนะ
อืม ค่ะ
ห่วงเรื่องนักเลงครองเมืองพูดไปแล้วห่วงเรื่องซื้อเสียงขายเสียงอาจจะจริงแต่ไม่ได้หมายความว่าปัจจุบันนี้จะดีกว่าเพราะว่าก็อย่างที่รู้ตอนนี้ตำแหน่งในอำเภอผู้ว่าก็ซื้อขายกัน
อืม ค่ะ เป็นหลายสิบล้านนะคะ
เป็นหลายสิบล้าน สิบเอ็ด
ค่ะ
ทุจริตคอร์รัปชันเปลี่ยนโอนอำนาจจากอำมาตย์ใหญ่ไปสู่อำมาตย์เล็กร่างพรบนี้กำหนดให้สภาให้สภาพลเมืองหรือลูกขุนพลเมืองคอยถ่วงดุลอาจจะมีลูกขุนพลเมืองนะคะมี
อืม
civil juries ซึ่งจะตรวจสอบการทำงานของทั้งฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติแล้วชี้มูลส่งฟ้องศาล
ค่ะ
อืม
นี่จะดีกว่าของก
อืม
ค่ะ
ทมนะคะ
ค่ะ
ข้อสิบสองผิดกฎหมายหรือเปล่าพรบนี้ไม่จริงเพราะเป็นการใช้สิทธิ์ที่มีตามรัฐธรรมนูญมาตราสองแปดหนึ่งถึงมาตราสองเก้าศูนย์รองรับไว้อ่าตอบทุกคำถาม
อืม อืม
ค่ะ
อืมน่าสนับสนุนแต่เพชรก็ยังกังวลนิดนึงเกี่ยวกับเอ่อกระทรวงมหาดไทยที่น่าจะอยากรักษาตำแหน่งของตัวเองเอาไว้คือเก้าอี้อ่ะ
ทุกข้อสงสัย ค่ะ อันนั้นนะปัญหาใหญ่
งั้นต้องคอยดูกันต่อ
อืม ค่ะ
ก็เป็นเรื่องงบประมาณด้วยนะคะ
ไปค่ะ
อืม
คุณผู้ชมเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะ